หลวงพ่อปาน วัดคลองด่าน ตอนที่ 1
ประวัติของหลวงพ่อปานอันเป็นที่เคารพนับถือเหนือชีวิตจิตใจของชาวคลองด่านทุกวันนี้ ท่านเป็นพระอาจารย์ชื่อดังที่ใครๆก็รู้จักในปฏิปทาของท่านเป็นอย่างดี ท่านเกิดที่ตำบลบางเหี้ย อำเภอบางเหี้ย จังหวัดพระนคร เมื่อปีพุทธศักราช 2368 ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 มีโยมบิดาชื่อจีนหนู โยมมารดาชื่อตาล หลวงพ่อปานมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน5 คน คือคนที่ 1ชื่อนายเทพ คนที่ 2ชื่อนายทัศน์ คนที่ 3ก็คือหลวงพ่อปาน คนที่ 4ชื่อนายจันทร์ คนที่ 5ชื่อนางแจ่ม ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ตราพระราชบัญญัตินามสกุลขึ้นใช้ ลูกหลานของหลวงพ่อปานได้ใช้ชื่อของบรรพบุรุษมาตั้งเป็นนามสกุลว่าหนูเทพ บรรพบุรุษของหลวงพ่ออพยพมาจากกรุงศรีอยุธยาเมื่อครั้งกรุงแตกเสียแก่พม่าครั้งที่ 2 คือปีพุทธศักราช 2310 มาตั้งรกรากอยู่บริเวณบ้านสามเรือน หรือที่เรียกกันว่าหมู่บ้านโคกเศรษฐี เพราะพวกที่อพยพมาครั้งนั้นล้วนเป็นพวกเศรษฐีทั้งสิ้น แต่เดิมบริเวณแถบนี้ยังเป็นป่ารก มีแม่น้ำสายหนึ่งไหลผ่านป่าดงพงพีนี้มาออกทะเลที่บางเหี้ย และในทุกครั้งที่น้ำทะเลขึ้น น้ำเค็มจะทะลักเข้าไปตามแม่น้ำลำคลองต่างๆ จนเป็นเหตุให้ชาวบ้านที่อาศัยปลูกบ้านเรือนอยู่ในแถบนั้น ต้องได้รับความลำบากอยู่เป็นเนืองนิด เขตที่น้ำทะเลกับน้ำจืดมาพบกันนี้ มีทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำชุกชุมมาก สัตว์ที่มีมากเป็นพิเศษและอาศัยปูปลาเป็นอาหาร ก็คือตัวเหี้ย ต่อมาชาวบ้านต้องทำประตูน้ำกั้นน้ำทะเลไว้ เพื่อมิให้น้ำเค็มขึ้นไปปนกับน้ำจืด และเพื่อป้องกันสัตว์เลื้อยคลานที่มีอยู่ชุกชุมมิให้แพร่หลายไปตามลำคลองต่างๆอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านบางเหี้ย และตั้งชื่อแม่น้ำว่าแม่น้ำบางเหี้ย ตลอดจนการตั้งชื่อวัด ก็ตั้งว่าวัดบางเหี้ย เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของสถานที่ดังกล่าว และยังมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า ในบรรดาเศรษฐีที่อพยพมาในครั้งนั้น มีเศรษฐีครอบครัวหนึ่ง มีบุตรอันเป็นที่รักสุดสวาทขาดใจ เขารักและตามใจลูกมาก ได้คิดเอาทองคำมาทำเป็นรูปตัวเหี้ยขนาดให้เด็กขึ้นไปนั่งขี่เล่นได้ แล้วก็ทำขึ้นมาให้ลูกลากเล่น เป็นที่สนุกสนานสำราญใจ ข่าวนี้ได้เล่าลือต่อๆกันไปถึงตัวเหี้ยทองคำที่ลูกเศรษฐีลากเล่น ตำบลนี้จึงเรียกกันติดปากว่าตำบลบางเหี้ย วัดบางเหี้ยนั้นมีอยู่ด้วยกันสองวัด คือวัดบางเหี้ยนอก หรือวัดมงคลโคธาวาส กับวัดบางเหี้ยใน วัดโคธาราม เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางเหี้ยทั้งสองแห่ง เพราะชาวบ้านตั้งบ้านเรือนอยู่ริมน้ำตลอดแนวทั้งสองฝั่ง และตั้งอยู่ห่างกันเป็นระยะระยะ ในวัยเด็กโยมบิดามารดาได้พาหลวงพ่อปานไปฝากไว้กับท่านเจ้าคุณศรีศากยสุนทร เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง จังหวัดธนบุรีในสมัยนั้น ต่อมาท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดแจ้งมาตั้งแต่เด็กๆ เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย และเมื่ออายุครบบวชก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดแจ้งนั่นเอง โดยมีท่านเจ้าคุณศรีศากยมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อหลวงพ่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ก็ได้อยู่ศึกษาพระธรรมวินัยกับท่านเจ้าคุณผู้เป็นพระอุปัชฌาย์หลายปี และท่านมีความสนใจในทางกรรมฐานเป็นอย่างมาก เพราะกรรมฐานเป็นธรรมพิเศษของพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องซักฟอกและถ่ายถอนความคิดเห็นที่ผิดๆของตน อันเป็นพื้นเพของจิตที่มีเชื้อวัฏฏะจมอยู่ภายใน ให้สูญหายไป และให้คงมีแต่พระธรรมอันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธองค์อยู่ในจิตใจเท่านั้น หลังจากศึกษาในเรื่องกรรมฐานจนเป็นที่พอใจแล้ว หลวงพ่อปานก็ได้กราบลาท่านเจ้าคุณพระศรีศากยมุนี ผู้เป็นทั้งพระอาจารย์และเจ้าอาวาสวัดแจ้ง เดินทางกลับมายังวัดบางเหี้ยนอกอันเป็นบ้านเกิด ในการกลับมาครั้งนี้ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อเรือน ได้ติดตามมาอยู่กับท่านด้วย ซึ่งหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อเรือนนี้ท่านชอบไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ เมื่อมาอยู่วัดบางเหี้ยนอกแล้ว หลวงพ่อปานได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลพระภิกษุสงฆ์ในวัด ซึ่งเจ้าอาวาสในขณะนั้นคือหลวงพ่อถัน ได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้ดูแลพระเณร ด้วยการให้ดูแลในการปฏิบัติและการศึกษา โดยมีพระอาจารย์อิ่มเป็นผู้ช่วย หลวงพ่อปานได้ปกครองพระเณรลูกวัดโดยเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการปฏิบัติ ท่านจะอบรมสั่งสอนการปฏิบัติกรรมฐาน ให้แก่พระภิกษุสามเณร ตลอดจนประชาชนพุทธบริษัท ให้รู้จักการนั่งสมาธิเจริญภาวนาเป็นประจำทุกวันมิได้ขาด และตัวท่านเองก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จนพระเณรต้องเคารพยำเกรงท่านเป็นอันมาก เมื่อประมาณต้นปีพุทธศักราช 2452 ประตูน้ำที่กั้นแม่น้ำบางเหี้ยหรือที่เรียกกันในทุกวันนี้ว่าประตูน้ำชนหานพิจิตร หรือที่เรียกกันโดยทั่วๆไปว่าประตูน้ำคลองด่านปิดน้ำไม่อยู่แม้นายช่างผู้ชำนาญจะซ่อมสร้างสักเท่าใดประตูน้ำก็ยังชำรุดอยู่ทุกๆปีจนกระทั่งข้าราชการในท้องถิ่นแห่งนั้นได้ปรึกษากัน และได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ให้ทรงทราบและขอให้พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จเยี่ยมเพื่อขอพึ่งพระบารมีของพระองค์ท่าน เพราะในสมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่มีเดชานุภาพมาก เมื่อพระองค์เสด็จไปณที่ใดที่แห่งนั้นจะเป็นที่ที่มีความเจริญทั้งเป็นสิริมงคลแก่พสกนิกรและสถานที่เป็นอย่างมาก ซึ่งเมื่อพระองค์ทรงทราบความที่ข้าราชการใหญ่น้อยกราบบังคมทูลเช่นนั้น จึงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณรับที่จะเสด็จไปตามความประสงค์ของพสกนิกร นับได้ว่าประตูน้ำชนหานพิจิตรในทุกวันนี้เป็นประตูน้ำที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งในสมัยนั้น เพราะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จทางชลมากมาประทับอยู่ถึง3 วัน และสิ่งที่ชาวบางเหี้ยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ก็คือพระองค์ได้ทรงเปลี่ยนนามตำบลบางเหี้ยเป็นตำบลคลองด่านและเปลี่ยนชื่อแม่น้ำบางเหี้ยมาเป็นแม่น้ำคลองด่าน จากอำเภอบางเหี้ยมาเป็นอำเภอบางบ่อจึงนับเป็นนิมิตหมายอันดีที่ชาวบางเหี้ยได้เป็นชาวคลองด่านตราบเท่าทุกวันนี้ และนับว่าเป็นโชคอันดีที่ทรงมีพระกรุณาธิคุณพระราชทานนามให้ด้วยพระองค์เอง โดยพสกนิกรไม่ได้ทูลขอแต่ประการใด ซึ่งสมควรที่คนรุ่นหลังจะระลึกนึกถึงและภูมิใจว่าครั้งหนึ่งในตำบลบางเหี้ยได้เป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในอดีต อันอนุชนรุ่นหลังควรระลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ไว้ตลอดไปชั่วกาลนาน ประวัติวัดบางเหี้ยนอกหรือวัดมงคลโคธาวาส ตามทะเบียนประวัติของกรมการศาสนาได้ระบุไว้ว่า วัดบางเหี้ยนอกนั้นได้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2300 สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเป็นราชธานีซึ่งต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จมาดูประตูกั้นน้ำในแม่น้ำบางเหี้ยเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2452 นั้น พระองค์ได้พระราชทานชื่อเพื่อเป็นมงคลแก่ชาวบางเหี้ยว่าคลองด่าน และพระองค์ยังได้พระราชทานนามวัดบางเหี้ยนอกใหม่ว่าวัดมงคลโคธาวาส และในครั้งนั้นยังได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามและโปรดประทานสมณศักดิ์ถวายให้หลวงพ่อปานว่า พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ เพราะพระองค์ท่านทรงเชื่อในความสามารถของหลวงพ่อปานว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่หาผู้ใดเปรียบได้ยากในสมัยนั้น ซึ่งจะได้กล่าวถึงในเรื่องราวอภินิหารของท่านในตอนหลัง และในตอนนี้ท่านผู้เขียนก็บอกว่า ขอทุกท่านโปรดเข้าใจ ท่านผู้อ่านที่เคารพ เมื่อกล่าวถึงเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ความอัศจรรย์ต่างๆในพระพุทธศาสนาแล้วผู้เขียนเชื่อว่าทุกท่านต่างก็มีความสนใจเป็นพิเศษ ก่อนอื่นท่านผู้อ่านต้องเข้าใจฐานะของผู้เขียนเสียก่อน และให้เข้าใจว่านี่คือคนเขียนเขียนขึ้นตามคำบอกเล่าของท่านผู้ใหญ่ อันเป็นเรื่องราวที่เล่าเป็นทอดๆสืบต่อกันมา และอาศัยหลักฐานจากเอกสารต่างๆที่มีผู้เขียนไว้ประกอบ เพราะผู้เขียนเกิดไม่ทันในยุคของท่าน ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามแม้ผิดตกบกพร่องไปแล้วก็ต้องขออภัยท่านผู้รู้และท่านผู้อ่านเป็นอย่างสูง ในวัดมงคลโคธาวาสนี้ได้เป็นที่จำพรรษาของเกจิอาจารย์ชื่อดังอยู่หลายรูปด้วยกันเช่นในสมัยของหลวงพ่อถันซึ่งเป็นคนบ้านคลองนางหงตำบลคลองด่าน ได้บวชอยู่วัดบางเหี้ยนอกจนได้เป็นสมภารเจ้าอาวาสท่านได้บันทึกไว้ว่าในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดมงคลโคธาวาสแห่งนี้มีอาจารย์ที่เป็นพระเถระผู้ทรงคุณวุฒิอยู่หลายรูปเช่น 1. หลวงพ่อปาน พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ 2. หลวงพ่อเรือนเคยเป็นพระอุปัชฌาย์ที่วัดนี้ 3. หลวงพ่อล่าเป็นหมอผีและหมอทำน้ำมนต์ 4. พระอาจารย์อิ่มอาจารย์สอนกรรมฐานและเป็นอาจารย์สอนธุดงค์แก่พระภิกษุสามเณรที่ประสงค์จะออกป่า 5. หลวงพ่อทอง พระครูสุทธิรัตน์ 6. หลวงพ่อลาวมรณภาพศพไม่เน่าเปื่อย 7. พระอาจารย์บัว 8. พระสมุนิ่ม สมัยยังเป็นสามเณร หลวงพ่อปานท่านมักจะแนะนำข้อธรรมต่างๆให้แก่พระเณรลูกวัดไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน นับว่าท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดเกินกว่าคนทั่วๆไปจะพึงมี คือบางวันท่านก็ให้พระเณรได้ศึกษาถึงข้อธรรมที่มีชื่อว่าขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในขันธ์ห้านี้ธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ ประชุมกันเป็นกายนี้เรียกว่ารูป ความรู้สึกอารมณ์ว่าเป็นสุขคือสบายกายสบายใจ หรือเป็นทุกข์คือไม่สบายกายไม่สบายใจ หรือเฉยๆคือไม่ทุกข์ไม่สุขเรียกว่าเวทนา ความจำได้หมายรู้คือจำรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อารมณ์ที่เกิดกับใจได้เรียกว่าสัญญา เจตสิกธรรมคืออารมณ์ที่เกิดกับใจเป็นส่วนดีเรียกกุศลเป็นส่วนชั่วเรียกอกุศล เป็นส่วนกลางๆเรียกอัพยากฤต เรียกสังขาร และความรู้อารมณ์ในเวลาเมื่อรูปมากระทบตาเป็นต้น เรียกว่าวิญญาณซึ่งขันธ์ทั้งห้านี้บางทีย่นย่อเป็นสองเรียกว่านามและรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรวมเข้าเป็นนามรูป คงเป็นรูปที่หลวงพ่อปานมักจะให้พระเณรได้นำมาพิจารณากันอยู่เสมอ และให้พิจารณาถึงธาตุกรรมฐานสี่อย่างด้วยกัน คือธาตุดินเรียกว่าปฐวีธาตุธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุธาตุไฟเรียกเตโชธาตุธาตุลมเรียกวาโยธาตุ ธาตุอันใดมีลักษณะเข้มแข็งธาตุนั้นเป็นปฐวีธาตุ ซึ่งปฐวีธาตุนั้นที่เป็นภายในคือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจตับปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า ส่วนธาตุอันใดมีลักษณะเอิบอาบ ธาตุนั้นเป็นอาโปธาตุ ซึ่งอาโปธาตุนั้นที่เป็นภายในคือดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อและมูด ธาตุอันใดที่มีลักษณะร้อนธาตุนั้นเป็นเตโชธาตุซึ่งเตโชธาตุนั้นที่เป็นภายในคือไฟ ที่ยังกายให้อบอุ่น ไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรม และไฟที่ยังกายให้กระวนกระวาย กับไฟที่เผาอาหารให้ย่อย ธาตุอันใดที่มีลักษณะพัดไปมาธาตุนั้นเป็นวายโยธาตุ ซึ่งวายโยธาตุนั้นที่เป็นภายในคือลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวและลมหายใจ ซึ่งการกำหนดการพิจารณากายนี้ให้เห็นแต่เพียงว่าธาตุสี่ คือดินน้ำลมไฟ ประชุมกันอยู่ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เรียกว่าธาตุกรรมฐาน หลวงพ่อปานได้อธิบายถึงธาตุกรรมฐานว่า ไม่ว่าจะใช้เวทมนต์คาถาเพื่อประกอบในพิธีกรรมต่างๆก็ตาม พึงกระทำธาตุในกายเราให้มีกำลังโดยสมบูรณ์ก่อน ซึ่งเมื่อธาตุในกายเราปกติสมบูรณ์แล้ว ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้กำลังและกระแสจิตทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับอยู่ประตูน้ำบางเหี้ยเป็นเวลา3 วันนั้น พระองค์ได้รับสั่งให้นิมนต์หลวงพ่อปานเข้าเฝ้าเพื่อไต่ถามในเรื่องต่างๆ ขณะที่หลวงพ่อปานเดินทางไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวนั้น ท่านได้ให้เด็กชายป๊อตถือพานใส่เขี้ยวเสือที่แกะเป็นรูปเสือไปด้วย ซึ่งสมัยนั้นเป็นเขี้ยวเสือจริงๆ เมื่อไปถึงที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5หลวงพ่อปานได้เรียกเอาพานใส่เขี้ยวเสือจากเด็กที่ถือติดตามท่านไป แต่เด็กบอกว่าเสือไม่มีแล้วเพราะมันกระโดดน้ำไปในระหว่างทางจนหมดแล้ว หลวงพ่อปานจึงให้เอาหมูที่ทำขึ้นจากดินเหนียว แล้วเสียบกับไม้แกว่งล่อเอาเสือขึ้นมาจากน้ำต่อหน้าพระพักตร์ จนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงกับตรัสว่าพอแล้วหลวงตา ตั้งแต่นั้นมาเสือของหลวงพ่อปานจึงเป็นที่เลื่องลือกันมากในสมัยนั้น และเป็นของอันล้ำค่าหาได้ยากมากในสมัยปัจจุบันนี้ เพราะท่านสร้างจากเขี้ยวเสือจริงๆ และสร้างไว้น้อยมาก เมื่อใครได้ไปก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองมี จึงไม่ค่อยปรากฏให้เห็นมากนัก เขี้ยวเสือกลวงเป็นของวิเศษประเภทธนสิทธิ์ เช่นเดียวกันกับเขี้ยวหมูตัน ท่านโบราณอาจารย์นิยมเอาเขี้ยวเสือกลวงมาลงอักขระเลขยันต์และหัวใจพุทธอาคม ใช้เป็นเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่ง มีอานุภาพทางคงกระพันมหาอุด และใช้ทางมหาอำนาจ โดยอานิสงส์ที่ว่าเสือเป็นเจ้าแห่งป่า มีฤทธิเดชมาก สัตว์น้อยใหญ่พอได้ยินเสียงเสือคำราม จะเกิดอาการครั่นคร้าม ตัวสั่นงันงก และป่าจะสงบเงียบ ยิ่งไปกว่านั้นท่านนิยมเอาเขี้ยวเสือกลวงมาแกะเป็นรูปเสือ ที่นิยมเล่นหากันอย่างกว้างขวาง นั่นคือเขี้ยวเสือแกะของหลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ยนอก หรือวัดมงคลโคธาวาส คลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ รูปลักษณะของเสือหลวงพ่อปานนั้นดูละไม้คล้ายๆกัน คือเป็นเสือนั่งชันเข่ามีทั้งอ้าปากและหุบปาก ดวงตาทำเป็นวงกลมที่ใต้ฐานส่วนมากจะลงเป็นตัวเดาะ ขมวดหัวขมวดหางแต่โดยที่ใต้ฐานจะมีรูเพราะแกะด้วยเขี้ยวเสือกลวง พื้นที่หน้าตัดจึงมีขนาดเล็ก จึงลงขมวดขมวดซ้อนกันนิยมเรียกว่าณกอย่า นอกจากนั้นที่ใต้คางที่ขาและตามลำตัวจะลงเป็นตัวเลขไทย การหาเสือหลวงพ่อปานปัจจุบันอาศัยการพิจารณารูปลักษณะและศิลปะการแกะของช่างและความเก่าของเขี้ยวเสือเป็นส่วนใหญ่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นนักปฏิรูปการปกครองแผ่นดินที่เข้าถึงประชาชนโดยพระองค์ได้เสด็จไปเยี่ยมเยียนดูแลทุกสุขของราษฎรตามหัวเมืองด้วยพระองค์เอง ดังเช่นที่ได้เสด็จมาถึงบ้านบางเหี้ยแห่งนี้พระองค์ก็เป็นห่วงใยในความทุกข์ของประชาราษฎร์จึงเป็นที่รักใคร่ของอาณาประชาราษฎร์เป็นอย่างยิ่ง หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จกลับเมืองหลวง ได้ตรัสกับหลวงพ่อปานอยู่ประโยคหนึ่งว่า ให้พระไปก่อนแล้วฟ้าจะตามไปทีหลัง พระราชดำรัสของพระองค์นับเป็นคำรับสั่งที่เข้าใจยาก คือทั้งหลวงพ่อปานเองและสานุศิษย์ที่ได้ฟังพระองค์ท่านตรัสในวันนั้นเพราะไม่เข้าใจความหมายอันลึกซึ้งนั่นเอง จนกระทั่งหลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จกลับจากประตูน้ำบางเหี้ยไม่นานนัก หลวงพ่อปานก็มรณภาพลงเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2453 และเมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพลงไม่นานถึงปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จประชวรสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2453 ฉะนั้นคำที่พระองค์ตรัสไว้ว่าให้พระไปก่อนแล้วฟ้าจะตามไปทีหลังนั้น คงจะหมายถึงการละสังขารของหลวงพ่อปานไปก่อนนั่นเอง การสูญเสียองค์พระประมุขในครั้งนั้นพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศมีความโศกเศร้าอาลัยเป็นอย่างมาก เพราะพระองค์ทรงเป็นที่รักใคร่ของอาณาประชาราษฎร์เป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้พระองค์ท่านจะเสด็จสวรรคตไปแล้วก็ตามแต่ประชาชนก็ยังรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณมิรู้ลืมเลย หลวงพ่อปานมรณภาพลงด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2453 ตรงกับวันอังคาร แรม 9 ค่ำ เดือน 9 ปีจอ เวลา 5 ทุ่ม 45 นาที สิริอายุรวม 86 ปี พรรษา 65 ที่วัดมงคลโคธาวาส ตำบลคลองด่านนั่นเองซึ่งยังความโศกเศร้าและเสียใจแก่สานุศิษย์และประชาชนทั่วไปเป็นอย่างยิ่ง ศพของหลวงพ่อปานได้รับพระราชทานเพลิงที่วัดมงคลโคธาวาส ตั้งศพวันพฤหัสบดีขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 ปีกุล ตรงกับวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2454 และพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 9 เมษายน ปีพุทธศักราช 2454 เมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพใหม่ๆ คือเพิ่งจะตั้งศพได้คืนเดียว พอคืนที่สอง นายนาคหรือปู่นาคเผือกวัฒนะที่ชาวบ้านเรียกกัน เป็นหลานที่สนิทของหลวงพ่อปาน อดีตเคยเป็นกำนันตำบลบางเหี้ย หรือตำบลคลองด่านในปัจจุบัน ซึ่งตอนที่ท่านเล่าเรื่องนี้ให้พระผู้เป็นเจ้าอาวาสวัดมงคลโคธาวาสฟัง ในเวลาต่อมาท่านมีอายุ 88 ปีแล้ว ปู่นาคได้เปิดเผยเรื่องราวว่าท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อปานและได้เป็นเจ้าภาพในงานศพด้วย แต่ที่ไม่ได้มาถึงในวันแรกเพราะบ้านอยู่ไกลถึงอำเภอพระประแดง ในสมัยนั้นการเดินทางก็คงจะลำบาก แต่เมื่อมาถึงในวันที่สองของการตั้งศพ และได้เห็นการตั้งศพตั้งเครื่องตั้งไม่เหมาะสม คือมีต้นเสาพิงหีบศพ ปู่นาคจึงย้ายเครื่องตั้งศพใหม่ ขณะที่ย้ายหีบศพของหลวงพ่อปานนั้น ต้นเสาที่หีบศพพิงอยู่ ปู่นาคเห็นเป็นรูกลมๆ และมีเศษกระดาษม้วนอยู่ในรูนั้น เมื่อหยิบขึ้นมาดูก็พบข้อความ ซึ่งเป็นคาถาเขียนด้วยลายมืออย่างชัดเจน ข้อความในแผ่นกระดาษใบนั้น มีฝอยบอกไว้ข้างล่างว่า เสกน้ำประพรมของขาย ซึ่งปู่นาคเล่าว่า ท่านจำได้ว่าทั้งหมดเป็นลายมือของหลวงพ่อปานเอง จึงเก็บรักษาแผ่นกระดาษที่มีคาถาอยู่นั้นไว้ พระคาถาที่ว่าเสกน้ำประพรมของขาย มีดังนี้คือ ณชาลิเต สังคาลิเต ณชาลิติ สังคาลิติ พระศรีราชา สัพเพชนาพหูชนา พระคาถาทั้งหมดนี้เป็นของหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน ถ้าหากท่านใดมีความสนใจที่จะนำไปท่องบ่นเอาไปใช้บ้าง ปู่นาคบอกว่ายินดีให้ เพราะสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์แก่ชนส่วนรวมก็ยินดี สมัยที่หลวงพ่อปานยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านมีความเมตตาปราณีและมีวาจาสิทธิ์จนเป็นที่เคารพยำเกรงแก่ประชาชนทั่วไปในละแวกนั้นเป็นอันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเลงเล่นหวยกอขอสมัยนั้นมักจะมาขอกับหลวงพ่อแล้วก็ร่ำรวยไปตามๆกัน บรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรหรือคฤหัสถ์ ต่างก็ปฏิบัติตนอยู่ในคุณงามความดีด้วยกันทั้งนั้น เพราะกลัวหลวงพ่อจะว่าตนไม่ดีแล้วจะไม่ดีตามคำของหลวงพ่อพูดเนื่องจากท่านมีวาจาสิทธิ์นั่นเอง ถ้าผู้ใดถูกหลวงพ่อเอ่ยปากว่าชั่วแล้วบุคคลผู้นั้นเหมือนผู้มีกรรมถูกสาปคือจะทำอะไรก็จะไม่ดีไปจนตลอดชีวิต หลวงพ่อปานจึงสำรวมระวังในคำพูดของท่านซึ่งเมื่อไม่จำเป็นจริงๆแล้วหลวงพ่อไม่เคยดุว่าใครให้เสียหายเลย มีแต่พูดว่าดีอย่างเดียวเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดีไปตามที่ท่านพูด นับว่าท่านเป็นพระอาจารย์ผู้มีพรหมวิหารธรรมโดยสมบูรณ์ที่สุดองค์หนึ่ง เรื่องราวของท่านยังไม่จบนะคะในตอนหน้าค่ะจะเป็นเรื่องของหินวิเศษและเรื่องเต่าหินบินได้คุณผู้ฟังต้องติดตามนะคะวันนี้ดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้ท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ